ยืนนี่ยืนใกล้ๆหลวงปู่ ไปยืนตรงนั้นไปยืนใกล้ๆแม่ไปอยู่ใกล้ๆ
เรื่องวันเนาะ
ก็แล้วแต่ก็สั่งแกเดี๋ยวดูให้ปู่สั่งอย่างเดียว เดี๋ยวอย่าฟังไกลกันเดี๋ยว23 มีนาคม 2564 วันนี้ช้อนเงินน้องช้อนเงินเด็กหญิงทันชนกมโนรัตน์ นำรถมอเตอร์ไซค์มาเจิมนะครับกับหลวงปู่คำสิงห์ที่ตัทโม เป็นรถที่จะซื้อไปเรียนหนังสือม.1 ที่โรงเรียนวรคุณอุปถัมภ์ มาใกล้ๆใกล้ๆปู่ทำอะไรนะ มาใกล้ปู่ที่ละแม่ปู่เฮ็ดหยังอยู่นั่น เรียนหนังสือเก่ง สมองปองปอง จบด็อกเตอร์เด้อรถคันนี้เด้อลูกเด้อเป็นคนเก่งคนหูคนสลาดเฉลียวของพ่อ ไปปลอดภัยมาปลอดภัย อย่าพ่อแม่เป็นห่วง ให้คำให้คูณ พ่อแม่ค้าขายทำงานทำการให้เจริญรุ่งเรือง ให้ฟังพ่อฟังแม่เชื่อพ่อเชื่อแม่เชื่อปู่เชื่อย่าเชื่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เชื่อครูบาอาจารย์ เปิดไฟด้วยลูกเปิดไฟด้วย
ไป
จับเส้ปูจับเส้ปู
แม่กระจกแม่กระจก
โอ้ยงามจะคำคูณคำคูณเด้อลูก
เด็ดให้เด็ด
นี่เห็นไหม
นี่คือดังสิวะ คือออกข้างนอกวะ
ให้ปู่ณวัดก่อนแล้วแก้ทีหลังก็ได้
เอาค่อยแก้กัน